สวัสดีครับ ก็อยู่เกม line rangers Konggang channel สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ คนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้จะมา แนะนำผู้เล่นใหม่อีกครั้งแล้วกัน ก็น่าจะเป็นหลายตอนแล้วนะครับสำหรับการเริ่มเล่นใหม่กับ line rangers นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ID นี้ผมมีตัวนี้เข้ามานะครับ เจ้าเอโดงาวะโคนันเนี่ยโอ้โหช่วยให้เล่นง่ายขึ้นมาเยอะเลยนะ สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ หลายๆคนถามว่า พี่เติมหรือเปล่านะครับ ID นี้ไม่ได้เติมเลยนะครับ คือเล่นมา ถ้าเกิดว่าใครติดตามช anel ผมมาเรื่อยๆ ก็จะรู้ว่า ID นี้ไม่ได้เติมเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล่นมาปั้นมานะครับ ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ ปัจจุบันเลเวลก็ ขยับขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนทีมก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมที่ใช้อยู่ประจำผมใช้ตัวชนอยู่3ตัว มีส่วนมากก็เป็นดาวน้อยๆนะไว้ชน ไม่ได้ติดเกียร์อะไรให้มันเลยนะ สกอต เล และก็เจ้า เป็ดเมอรี่นะครับ1ดาวเท่านั้น ส่วนตัวยิงผมใช้ตัวนี้ตัวเดียว เอโดงาวะโคนันโฮม ตอนนี้ ดูพลังโจมตีมันซะก่อนนะครับ โอ้โห 400,000 กว่า ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวยิงไกลๆโหดๆสายว่องไวนะครับ แนะนำเลย ให้จัดทีมประมาณนี้ท่านจะเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับ มีตัวชนอยู่3ตัวนะ เนี่ย มีตัวชน3ตัว แล้วก็ต้องมีตัวยิงอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเอโดงาวะโคนันก็อาจจะใช้บราวไวท์เทเกอร์แทนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีบราวไวท์เทเกอร์ คือเป็นตัวอะไรก็ได้ครับ ขอให้คุณมีเพื่อนเทพแค่นั้น ก็เล่นผ่านได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับ ผมก็ใช้ คลิปก่อนหน้านี้ ที่เป็นคลิปตอนที่4ผมก็ไม่ได้มีเจ้าเอโดงาวะ โคนันนะครับ ผมก็เล่นมาได้นะ ตอนนี้เลเวล35แล้วนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะว่าทำไงเวลไวนะครับ นะครับ เดี๋ยว ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงเลเวลถึงไวนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยครับ ส่งคะแนนมิตรภาพกันนี่ส่งบ่อยๆนะ แล้วก็มาซื้อนี่ซื้อไปเลยนะครับ Booster EXP มันจะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ไว คราวนี้เล่นด่านไหนนะครับ เก็บเลเวลได้ไวนะครับ ผมเล่นด่านพิเศษตลอดเลย นี่ ด่านสุสานแม่เหล็กแห่งความเงียบงัน ตั้งแต่1ถึง4นะครับ หรือ5ก็ได้ถ้าใครเล่นผ่านได้หรือ6เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านสู้ได้ แต่ถ้าเกิดเอาเบาๆหน่อยก็เป็นด่านนี้นะครับ ด่านที่3แต่ว่าเราต้องมีเพื่อนเทพๆหน่อย แน่ผมเอา ID พี่ไปแล้วกันนะครับ ID หลักผมนะครับเลเวล25 Ultra Master นะครับ เรียก ID พี่ชายไปช่วยแล้วกันนะ อันนี้ก็กด auto เลยนะครับ นี่ครับ ก็ดูแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไง ก็เอาเพื่อนลงไปเลย เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเทพนะครับ ยิงมาแป๊บเดียวมาถึงนี่แล้วนะครับ นี่ดูครับ <laughs> White Tiger กวาดไปหมด คือตัวเราแทบไม่ต้องทำอะไร เนี่ย แค่ปล่อยมันไปตามน้ำเฉยๆนะครับ ดูครับ หลักๆแล้วก็เป็นการช่วยเหลือจากเพื่อนนะ ก็จะช่วยให้เราผ่านด่านพวกนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเลเวลน้อยๆ สามารถเอาชนะด่านสุสานแม่เหล็ก 3 หรือ 4 ได้เนี่ยขึ้นหลายเลเวลเลยนะครับ ดูครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ อ้าว เห็นไหมครับ อัพเวลอีกแล้วนะครับ เนี่ย อัพเวลแต่ละครั้ง ตอนนี้ผมเลเวล master 36 ก็จะได้ครั้งละ 5 ruby ก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้สุ่มเดือนหน้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่สุ่มแล้วนะครับ เพราะว่ามีการสุ่มตัว และก็สุ่มเกียร์ไปนะครับสำหรับ ID นี้นะครับ นะครับ คราวนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ ด่านนี้เล่นไปแล้ว ลองไปลุยด่านที่ 4 ด่านที่ 4 นี้จะยากหน่อยนะ เพื่อนที่เอาไปด้วยต้องเทพๆหน่อย อ่ะ เอาพี่คนนี้แล้วกัน พี่แชมป์021นะครับ คนนี้ก็คือว่าเทพนะ อันนี้ก็กด auto เหมือนเดิมนะครับ เราเป็นผู้เล่นใหม่ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นไปนะ ตอนนี้เราอย่าไปเร่งรีบกับการสุ่มกาชา คือผมจะสุ่มกาชาตัวละครเดือนละ 1 ครั้งนะครับสำหรับ ID เล่นใหม่ เพราะว่า ID เล่นใหม่มันสามารถเก็บ ruby ได้ง่าย เพราะว่ามันเลื่อนเลเวลได้ง่ายนะครับ ส่วน ID หลักของผมเนี่ย โอ้โห ruby ไม่พอสุ่มนะครับ เพราะตอนนี้อัพเลเวลทีก็ยากยากนะครับ อันนี้เพื่อนเรานะครับ อ่ะ กดลูกไฟลงหน่อย กดพัดนะครับ ถ้าเกิดว่าจะสู้ไม่ได้ก็ใช้ไอเทมเข้ามาช่วย กดอมตะด้วยนะครับ สังเกตดู ไอ้พวกตัวเด็กๆมันก็วิ่งไปชนไว้นะครับ มีประโยชน์เหมือนกันนะ เนี่ย ตัวหลักก็ยืนอยู่หลังยิงนะครับ เนี่ยก็ยื้อๆกันไป แต่มันจะยิงป้อมแตกหน่อย แต่ถ้าเพื่อนเราแบบเทพๆมากๆนะครับ บางทีเรียกเพื่อนมาช่วยมันก็แรนดอมมาช่วยนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆเล่นไป แพ้ก็ไม่เป็นไรนะ แพ้ก็ปล่อยแพ้นะครับ ถึงแพ้เราก็จะได้ค่าประสบการณ์ให้กับตัวละคร อันนี้ชนะนะครับ ชิวๆเลยครับ มีเพื่อนเทพ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เพื่อนเทพเข้าไปค้นหาเอาที่ Facebook Fanpage นะครับ มีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ เข้าไปเลื่อนดูเรื่อยๆนะ เพราะว่าผมก็จะแชร์ ID เทพๆมาตลอดนะครับ ต้องเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะว่าขอเพื่อนเทพ ขอเพื่อนเทพ ผมก็ให้ไปหาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับ นี่ครับ ปื๊ดนะครับ โอ้โห อัพ ดูครับ ได้ค่าประสบการณ์เยอะมาก ได้เงินอีก 40,000 อันนี้ก็ได้ทัวแววนะครับ ก็เล่นอยู่แค่นี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กบ ต้องมาเล่นด่านนี้มันจะง่ายหน่อยนะครับ ด่านกะโหลกฮินามาตะนี่ ด่านนี้ก็เล่นง่ายเหมือนกัน ก็มาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากลองของก็ด่านเมื่อกี้ครับ สุสานแม่เหล็ก มันจะได้ค่าประสบการณ์เยอะนะครับ เล่นตั้งแต่1ถึง4เลย ส่วนด่าน 6 นี่ผมไม่มั่นใจนะว่าณปัจจุบันนี้ผมสามารถเล่นผ่านได้หรือเปล่า อ่ะเอาเพื่อนเลเวล30 31เอาเพื่อนเลเวล31ไปช่วยเลย โหถ้าชนะได้ด่านนี้ได้ค่าประสบการณ์เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวกดปล่อยให้แร่ไปสัก เลเวล4แล้วเพื่อนลง เพื่อนลงก็ดูก่อนว่าเพื่อนเทพไหมโอ้เสียดายไม่ได้ช่วยบราวไวท์ไทเกอร์ไว้นะครับ โอ้โหบราวโพไซดอนโหดทีเดียว เนี่ยช็อตน้ำแข็งมันไว้เฮ้ยแบบนี้ผมมีสิทธิ์ชนะเลยนะเนี่ย ลุยมันเลยครับ กดไอเทมมาตะไว้นะครับไปละลุยถึงหน้าละพัดไปเลย นี่ต้องลุยเลยนะครับจังหวะที่แบบเพื่อนลงมานี่ต้องไปให้ไกลที่สุด ไปถึงไหนได้ไหมเนี่ย ถ้าทะลุนี่ได้ชนะอ้าวไปแล้วนี่ไงนี่ไงโอ้โหชนะได้ เฮ้ยโอ้โหสุสานแม่เหล็ก6เพื่อนคนนี้ช่วยให้เราผ่านได้ครับ โอ้โห ไปแล้วครับเนี่ย ชนะ นั่นไงนั่นไงเรียบร้อยโอ้โหชนะด่านนี้ได้เนี่ยได้เยอะนะเนี่ยค่าประสบการณ์ ดูครับดูครับ แถมได้เงินเยอะด้วยนะด่านนี้ 70,000 แล้วมั้งเนี่ย นี่ไง 74,000 โอ้โหเงินเยอะเกือบอัพเลเวลครับโอ้โหดู เลเวลตัวละครพุ่งปี๊ดเลย แต่ว่าไม่ได้ของไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแนะนำวิธีการเก็บเลเวลก็มาเก็บที่นี่แหละนะครับ แล้วมันเรื่องอะไรอีกล่ะ คลิปนี้ก็ มาดู stage หลักนะครับ stage หลักเนี่ย คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่า เนี่ยผมยังอยู่แค่ด่าน138เอง คงแซงผมไปหมดแล้วมั้งนะครับใครที่เริ่มเล่นใหม่ก็ ค่อยๆเล่นไปพร้อมกันนะครับผมก็เปิด ID นี้มาได้น่าจะเต็ม1เดือนแล้วมั้งวันนี้ สำหรับ ID นี้ผมก็เปิดได้ครบเดือนแล้วนะครับ ด่าน138คือปัจจุบันเนี่ยดูดิไอ ด่านทั่วไปเนี่ยมันใช้คนนกเยอะ แล้วได้นี้น้อยด้วยนะครับมันเลยไม่คุ้ม ก็เลยไม่ค่อยมาเล่นด่านทั่วไปเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ดูครับ วิธีการเล่นผมก็เนี่ยปล่อยพวกนี้ไปก่อน ตัวเด็กๆนะครับแล้วก็กดแร่ไปก่อนเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่ไปเรื่อยๆ โคนันออกมานี่ มากวาดเลยนะแต่มันก็ปล่อยค่อนข้างอืดนะเพราะว่าเราเลเวลน้อยแล้ว พวกตัวอันต้าทั้งหลายแหล่มันใช้แร่ค่อนข้างเยอะ โอ้โห โคนันยิงทีนี่เงือบอ่ะ ดูครับ ตุ้มเห็นไหมโอ้โห บอกตรงเลยโหดมากครับโคนัน แต่ skill อาจจะไม่สวยเท่าบราวไวท์ไทเกอร์นะแต่ก็พอได้นะถ้าเกิดว่าใครสามารถสุ่มได้ในช่วงนี้ สุ่มนะก็ไม่ได้อะไรนะครับเลยไม่ค่อยเล่นนะครับด่านพวกนี้ ผมก็ไม่ค่อยเล่นเลยแหละนะครับบอกตรงเลยนะ เพิ่งถึงด่าน139เอง ส่วนมากผมก็จะเก็บนู่นแหละ เก็บเงินเก็บเลเวลที่ Special Stage นะครับ ส่วน Arena นี่ก็ นานๆเล่นทีนะเพราะว่าเล่น2 ID ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นเท่าไหร่ มีโหมด PVP นะครับ ก็บางก็เข้ามาเล่นนะครับบ่อยๆอยู่โอ้โหเนี่ยครับ คือตอนนี้ผมอยู่ลีกอะไรเนี่ยทองแดง3โอ้โห ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ <laughs> มีแต่คนมาตี ดูโอ้โหเลเวล ultra แล้วยังมาตีเราอีก เกินไปนะครับเกมนะครับ มันแปลกประหลาดมากเลย ให้คนเลเวล ultra 20 กว่ามาอยู่ลีกกับคนเลเวล master อย่างผมนะ แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้เขานะครับ แถมให้เรรีเสียเงินอีกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเล่น PVP ก็ดีนะเพราะว่า มันได้ เขาเรียกว่าอะไรมันจะได้เพชร PVP นะครับเราก็ควรจะเล่นมาโอ้โหดูครับ โอ้โห ดูตัวผมไม่มีอะไรเลย เอาไป เดี๋ยวอย่าให้ โคนันผมมา นี่มาแล้วครับ โคนันมาแล้วครับ เดี๋ยวยิงหายหมดนะครับระวังนะครับ ถ้าโคนันเรามานี่ยิงหายนะครับบอกไว้ก่อน นั่นไงเห็นไหมครับ <laughs> เงือบเลย ก็ควรเข้ามาเล่นนะครับมาเล่นสะสมเอา เพชร PVP นะครับเอาไว้แบบ ไปซื้อของซื้ออะไรต่างๆอ่ะ ก็กดอมตะช้ากว่าบอทนิดนึงนะครับค่อยๆเล่นไป ยิงไป ดูครับ โคนันตัวเดียวเลยนะ <laughs> เนี่ยครับตัวเดียวเท่านั้นครับที่เอามาสู้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี White Tiger ผมว่ามันโหดกว่าโคนันนะ White Tiger มันยิงแล้วศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยครับ โอ้บอทนี้ใช้ไอเทมเยอะไปไหม เนี่ยครับ ก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกัน สำหรับผู้เล่นใหม่ค่อยๆปั้นมา ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูคลิป การเริ่มเล่นใหม่ของ line rangers ผมนะครับใต้ลิงก์ใต้วิดีโอนี้จะมีลิงก์อยู่นะครับตั้งแต่ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยผมก็ค่อยๆเล่นมาเหมือนพวกคุณนะ คือเล่นตั้งแต่เลเวลธรรมดาเลยนะครับจนปัจจุบันนี้ขึ้นมาเป็นเลเวล master 36แล้ว ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณเดือนหนึ่ง โอ้บวก22เลยเหรอ เนี่ยครับก็ค่อยๆมาเล่นนะครับว่างๆก็เข้ามาเล่น PVP นะครับอย่าไปเครียดอะไรกันมันมากนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้เล่นใหม่เรา เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีคะแนนมิตรภาพเยอะๆนะครับ หลักๆเลยเข้ามาสุ่มกาชาเลย สุ่มกาชา F นะ <laughs> ไม่ใช่ไปสุ่มกาชาที่เสียรูบี้ ก็สุ่มหาตัวนะครับเผื่อเราดวงดีก็จะได้6ดาวได้กบแดงด้วย เนี่ยครับอุ้ยเบิ้ลเลยเหรอ ดวงดีนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ มัน limited นะเนี่ยบราวโดนัทสีชมพู เฮ้ยโอ้โหให้มาได้ เฮ้ยตกใจเลยเนี่ยได้เจ้านี่มา เห็นไหมครับดวงดีมากเลยนะครับ ตัวนี้เทพนะ ตัวนี้ถ้าปั้นเป็น7ดาวได้นี่เทพนะครับ คราวนี้มันก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ กาชาอุปกรณ์ normal gear นี่ สังเกตว่าผมปั้นมาได้ยังไงนะครับ เกียร์6ดาวผมตอนนี้บวก4แล้วนะครับ ผมก็มาสุ่มเกียร์พวกนี้แหละนะครับ เนี่ยสุ่มเกียร์พวกนี้ สุ่มไปทำไมนะครับ สุ่มเราเอาไปเป็นแบบวัตถุดิบในการหลอมนะครับ หลอมบวกให้กับเกียร์หลักของเรา เนี่ย ตอนนี้คะแนนมิตรภาพค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ส่งคะแนนมิตรภาพมาช่วยเหลือนะครับ ผมก็ส่งกลับตลอดนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้คะแนนมิตรภาพกลับจากผมนะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ใช่พิมพ์ด่านะ <laughs> อ่ะ นี่ก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยครับ พยายามสุ่มเก็บไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ นี่มันก็จะได้พวกดาวเดียว2ดาวนะครับ เราก็โอ้เนี่ย เห็นไหมถ้าดวงดีก็ได้3ดาว แต่ถ้าดวงดีสุดๆได้4ดาว ก็เอาไปตีบวกได้นะครับ4ดาว แต่อย่าหวังอะไรกับมันมากครับ ส่วนมากมันก็เนี่ย ดาวเดียว2ดาวอยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ก็สุ่มไปนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีคะแนนมิตรภาพเยอะนะครับ วันวันหนึ่งเราได้เกียร์เป็นเกือบ 50-60 ชิ้นเลยนะ ก็ฝาก ID ได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ผู้เล่นใหม่ทุกท่านนะครับ ถ้าใครรู้ตัวเองว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นเก่าที่ยังไม่มีเพื่อนเยอะ ไปไล่แอด ID เพื่อนใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ก็มาโพสต์ ID แลก ID กันไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าต้องเติม ruby ไหมถึงจะเล่น line rangers ให้สนุกนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควรเติมนะ เพราะว่าถ้าเราเติม มันจะทำให้เกิดว่าเราแบบเล่นอย่างกดดันอะดูไม่มีอิสระนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าไม่สนุกให้เราหยุดเล่นไปนะครับ พอคิดถึงมันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ ค่อยกลับมาเล่นนะครับ อันนี้ก็ไม่เสียหาย คือบางทีเราแบบเครียดโอ้โหเก็บ ruby มา เป็นเดือน2เดือนมาสุ่มไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมก็หยุดไปเลยนะครับ ดู ID หลักนี่ผมไม่อยากแตะเลย คือไม่มีตัวใหม่เล่นของเขาเลย ทุกวันนี้ก็เลยผันตัวเองมาเล่น ID รอง โอ้ นี่ครับ มันเยอะครับเนี่ย ก็เปิดไปเรื่อยนะครับ เนี่ย อ่ะ จะดูน่าเบื่อนะครับ ผมก็ไปเลยแล้วกันนะครับ ตัดไปการบวกแล้วกันอ่ะพอเราได้ เขาเรียกว่าการไอตัวเกียร์ธรรมดาแบบดาวน้อยๆมามากพอนะครับ เราก็มานี่เลย มาตีบวกให้เกียร์หลักของเรานะครับเนี่ยเข้าคำว่าอัปเกรดเลยนะครับเนี่ย ก็บวกให้มันเป็นบวก ตอนนี้มันบวก4อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าบวก4เต็มมันจะเป็นบวก5นะครับ การบวก5มันจะขึ้นคำว่า max นะครับสำหรับ เกียร์หรือว่าอุปกรณ์นะครับ ที่เกมมันเรียกนะครับ แต่ว่าหมดแล้ว <laughs> วัสดุเราหมดนะครับ วัสดุเราเยอะไม่พอนะครับ อย่าไปเผลอกดอันที่เป็น6ดาวไปบวกนะ ดูให้ดีนะครับ บวกเฉพาะดาวเดียว2ดาวนะครับ เก็บ6ดาวไว้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็เพิ่งแค่ 62% เองนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละ ถึงจะบวกเป็น max ได้นะครับ เนี่ยครับ เกียร์ผมมีตั้ง 367 นะ เนี่ย ดูเก็บไว้เพียบเลยนะครับ เนี่ย <laughs> ยังไม่ค่อยได้เอามาบวกเท่าไหร่นะครับนี่เพียบเลยนะครับ อันนี้ผมก็ติดให้คิดนี่หว่า อันนี้ไม่รู้จะติดอะไรให้มันก็เลยยังไม่ติดนะครับ มีเท่าไหร่ก็ติดเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากกับอุปกรณ์นะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ว่าแนะนำเลย ถ้าเกิดว่าท่านมี ruby มากพอ แบบ ruby ฟรีที่ไม่ได้เติมนะ ก็ควรจะสุ่มเกียร์ของโคนันนะ มันเทพมากๆเลยนะครับ บอกตรงเลยค่อนข้างเทพเลยแหละนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็อันนึงนะครับ เข้ามาอย่าลืมเนี่ย กดอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย มันจะช่วยให้เราปล่อย ranger ได้แบบ ลื่นมือขึ้นนะครับ เนี่ย เข้ามาก็พยายามกดอัปเกรดเลยนะ ผมก็จะอัพเนี่ย2ช่องแรกนี่แหละ โอ้โห เงินหมดแล้ว <laughs> เลเวล30แล้วครับเนี่ย มันจะทำให้เราปล่อยได้ smooth ขึ้น สำหรับคลิปนี้ ก็ โอ้ก่อนจบ <laughs> อยากอัพเลเวลอ่ะตีด่านไหนดี ก็ตีด่านนี้นะ มันอัพเลเวลได้ไว อยากได้ ruby ตอนนี้มี31 ruby แล้ว ผมต้องเตรียม ruby ไว้กลางเดือนด้วยนะเนี่ย เพราะว่ากลางเดือน ranger มาใหม่แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครสุ่มแล้วไม่ได้โคนัน ตอนนี้คือให้เก็บ ruby ยาวเลยนะครับ จะดีกว่า โอ้โห ไม่ได้เอาเพื่อนมา ตายแน่ โอ้โห จะสู้ยังไงเนี่ย โคนันตัวเดียว โอ้นี่สู้ยากมากเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูตามนี้ เพราะว่า <laughs> ไม่มีตัวยิงเลยนะครับ นอกจากโคนัน ตัวเดียวเท่านั้น อ่ะ พัดกลับ โอ้โห เป็นไง ผมว่าแพ้อะ แต่ลองสู้ดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ มันเสียดายขนนกอะ อุตส่าห์แบบสู้มาแล้ว โอ้ มีเพื่อนมาช่วยครับ มีเจ้าแซนดี้เดบิโลดอนมาช่วย โอ้ อ้าว ทำไมตายอ่ะ ดูครับ ดูครับ ดูครับเมื่อกี้เป็น skill ของโคนันนะครับ ยิงตายเป็น10อ่ะ <laughs> เนี่ย พอไม่เอาเพื่อนมาช่วยก็ได้ดูอานุภาพของ skill เจ้าเอโดงวะโคนันโฮมนะ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาผมรีวิวก็ไม่ได้พามาตีด่านพิเศษให้ดูมั้ง นะครับฟับ ฟับไหม นี่ครับก็ยังชนอยู่นะ เนี่ย ตัวเด็กเห็นไหมครับถามว่าเอามาทำไมนะครับเนี่ยวิ่งไปตายครับวิ่งไปตายฟรีแค่นั้นนะครับไม่ได้ให้มันทำอะไรมากนะครับ เนี่ยแค่มาให้มันวิ่งไปตายฟรีนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแบบตัวเลือดเยอะๆโหดๆอย่างพวกแซนดี้เดบิโลดอนบราวโพไซดอนก็เอามาใช้ได้นะครับเนี่ยครับไปแล้วครับยาวแล้วครับคราวนี้ เนี่ยครับไปแล้วเนี่ย เราตั้งทีมยิงแล้วได้โอ้โหลูกบอลสุดยอดโคนัน ฟับเป็นไงครับโอ้โหผมชนะด่านนี้ได้ด้วยตัวเองแล้ว เรียบร้อยครับ เหมือนจะแพ้นะแต่กลับมาชนะได้ ก็อาจจะดูแบบ ให้ดูเพลินๆไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็ผมก็พยายามจะสอดแทรกแง่คิดดีๆนะครับในการ เล่นเกม line rangers นะครับเพื่อที่จะเรา ไม่ต้องไปเครียดกับมันนะครับเกมนี้เล่นฟรีก็เทพได้นะครับแต่เราอาจจะไม่เทพมากนะแค่พอเล่นให้สนุกสนุกเล่นไปกับเพื่อนได้นะครับคือเราไม่ต้องจำเป็นต้องตั้งความหวังว่าโอ้กูจะ ต้องเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับมันยากนะครับแบบนั้นคือ เราไม่ได้เล่นเพื่อขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็เล่นคลายเครียดกันไปนะฮะเลเวล37แล้วนะใครที่เริ่มเล่นใหม่ก็ตามผมมานะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใคร ไม่มาเล่นด่าน Special Stage นี้ตามผมไม่ทันนะเนี่ยแป๊บเดียวผมอาจจะขึ้นเลเวล Super Master ก็ได้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ